ต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะนำคณะลงพื้นที่มอบบ้านตามโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวนสองหลังในพื้นที่อำเภอโคกเจริญและอำเภอชัยบาดาลค่ะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองแปด หมู่ที่ หก ตำบลยางราก อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานมอบบ้านในโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอำเภอ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมทำพิธีมอบบ้านในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดลพบุรี ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งสภากาชาดไทยนะคะกำหนดเป้าหมายสร้างบ้านอำเภอละหนึ่งหลัง งบประมาณหลังละ หนึ่งแสน บาท โดยอำเภอโคกเจริญนำไปสร้างที่อยู่อาศัยให้นายดำเขียวโพ บ้านเลขที่ หนึ่งสองแปด หมู่ที่ หก ตำบลยางราก อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี เนื่องจากสภาพเดิมของบ้านที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรม ตัวบ้านผุพังหลังคารั่ว ฝนสาด ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ทำให้เกิดความลำบากในการใช้ชีวิต โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ในการก่อสร้าง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะนะคะ ไปมอบบ้านให้แก่นายบุญนายบุญรอด นายมีบุญรอดนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับสาม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยสภาพเดิมของบ้านที่อาศัยค่ะ ชำรุดทรุดโทรม มีสภาพผุพังหลังคารั่ว มีฝนสาด ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ทำให้เกิดความลำบากในการใช้ชีวิตค่ะ